สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าวบริการที่น่าสนใจ ประจำเช้าวันนี้กับดิฉันสุธิดาหวังภาสิทธิ์ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกวันนี้นะคะสำนักนายกรัฐมนตรีขอเชิญประชาชน พร้อมใจกันสวมเสื้อสีม่วง ประดับตาสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ตลอดทั้งเดือนเมษายน 2558 หรือตามอัธยาศัยและตามความเหมาะสมค่ะ สำนักบริหารโครงการส่งเสริมการวิจัยในอุดมศึกษาและพัฒนามหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา หรือสกอ.ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ขอเชิญผู้สนใจร่วมส่งข้อมูลเพื่อพัฒนาภูมิปัญญาข้าว สู่การท่องเที่ยวเชิงนิเวศในอนาคต ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2558 ผู้สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 0831859469 ค่ะ มูลนิธิอนุรักษ์พระราชวังพญาไทในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี ขอเชิญชมคอนเสิร์ตเทศกาลหวานเพลงรัก ในวันเสาร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2558 เวลา 14 นาฬิกา ณ หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ท่านใดที่สนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา หมายเลขโทรศัพท์ 022623456 รายได้เพื่อสมทบทุนบูรณะพระราชวังพญาไทค่ะ มาปิดท้ายกันนะคะที่โรงเรียนพระดาบสรับสมัครบุคคลอายุระหว่าง 17-35 ปี ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ขาดอาชีพ แต่มีความตั้งใจที่จะเรียนรู้ในวิชาชีพ ช่างไฟฟ้า ช่างยนต์ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างซ่อมบำรุง การเกษตรพอเพียง ช่างไม้เครื่องเรือน ช่างเชื่อม เฉพาะชาย และเคหบริบาลเฉพาะหญิง หลักสูตร 12 เดือน รับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 16 มีนาคม 2558 ผู้สนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ พระดาบท .or.th หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 022827000 และ 022810377 ในวันและเวลาราชการค่ะ ชีวิตจะมีความสุขได้ถ้าร่วมใจกันสามัคคีนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของข่าวบริการที่น่าสนใจแล้ว พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ